สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราอยู่กับรายการตะลอนกอล์ฟ อี พี ที่หกครับวันนี้เราอยู่ที่สนาม
Summit Green Valley เชียงใหม่จ้า
เย้ เราจะพาทุกคนไปดูความงดงามของสนามครับ หลุมสวย หลุม signature พาไปชิมอาหารอร่อยๆกันครับวันนี้
เดี๋ยวเราไปข้างในกันเลย
เย้
เรามาอยู่ในจุดสิ่งอำนวยความสะดวกของสนามนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีคุณชอง General Manager นะคะ มาแนะนำสถานที่ ขอเชิญคุณชองค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Summit Green Valley นะครับนะนอกจากเราจะมีสนามที่สวยงามนะครับเรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับนะเชิญด้านนี้เลยครับเชิญครับ
โซนนี้จะเป็นอะไรคะ
ครับตรงนี้เป็นล็อกเกอร์ผู้ชายนะครับที่นี่เรามีล็อกเกอร์ห้องล็อกเกอร์ที่สะดวกสบายกว้างขวางนะครับทันสมัยนะสำหรับนักกอล์ฟที่เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับนะ
อืม
อย่างเช่นตรงนี้นะครับเป็นนักกอล์ฟสำหรับผู้ชายนะครับนะข้างในก็จะมีประมาณเกือบสองร้อยห้องนะครับเราสามารถรองรับการแข่งขันแมตช์ใหญ่ๆได้นะครับนะข้างในนะครับจะเป็นห้องน้ำสไตล์ไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะครับนะซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากเลยฮะแล้วฝั่งตรงข้ามนะครับนะก็จะเป็นล็อกเกอร์สำหรับผู้หญิงนะครับที่ที่ทันสมัยนะครับนะเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันครับเหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ตั้งใจมาเล่นกีฬาก็มาพักผ่อนครับ
อืม อ๋อ ทีนี้เดี๋ยวให้คุณชอนนะคะพาไปดูในด้าน pro shop ของสนามดีกว่า
ครับเชิญเลยครับสวัสดีครับนี่คือห้อง pro shop ของสนามนะครับที่นี่เรามีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่ตั้งใจมาออกรอบตั้งแต่เช้าๆนะครับนะเพื่อสัมผัสกับอากาศเย็นๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะ
อืม
นอกจากทีม Green Free นะครับนะเราจะมีสินค้า House Brand แล้วก็สินค้าของหลากหลายยี่ห้อที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพนะครับไว้บริการสำหรับนักกอล์ฟทุกท่านครับ
อืม เดี๋ยวให้คุณชองพาไปดูในสินค้า House Brand ของ Summit ด้วยค่ะ
ครับใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ House Brand
ใช่ครับเป็นเป็น House Brand ของสนาม Summit Green Valley นะครับนะสินค้าของเราก็จะมีหลากหลายนะครับมีเสื้อเสื้อพวกนี้ครับนะเป็นผ้าที่เป็นใยสังเคราะห์พิเศษนะครับนะมีคุณสมบัติในการระบายอากาศนะนะไปเล่นกอล์ฟในสนามโล่งแจ้งเนี่ยจะไม่ไม่ร้อนนะครับนะเขาจะมีคุณสมบัติในการระบายอากาศที่ดีมากเลยนะพอใส่เสื้อตัวนี้นะครับนะก็จะมีปลอกแขนนะครับจะปิดปิดกันแดดนิดนึงนะครับนะเพื่อไม่ให้แสง
ระบายอากาศได้ดี
ยู วี นะเข้าไปปะทะโดนโดนผิวเนื้อนะครับนะ อันนี้เป็นเป็นที่นิยมมากเลยครับนะ
สนใจ อ๋อ
ลูกค้ามาต้องต้องใช้นะครับนะ
สนใจเสื้อ ดีไซน์ตัวนี้ค่ะ
ครับ เป็นคอลเลกชันใหม่ของปีนี้ครับนะ มีขายเฉพาะที่
สมิธ
Summit Green Valley เชียงใหม่ครับ ครับเชิญด้านนี้เลยครับนะสำหรับนักกอล์ฟนะครับที่ขาดไม่ได้คือคือหมวกครับผมฮะ เพราะว่าหมวกเนี้ยจะช่วยป้องกันแสงนะฮะอันนี้คือคือหมวกคาวบอยนะครับนะสำหรับนักกอล์ฟนะครับ เชิญ เห็นไหมเท่มากเลยนะครับนะ
สวยไหมคะ
สีสีสดใสมากเลยครับนะเพราะว่า เวลาเวลาเราเล่นกอล์ฟนะครับนะแสงแสงเนี่ยคุณสมบัติพิเศษของหมวกใบนี้คือจะไม่จะไม่ทึบนะครับนะเพราะว่าถ้าถ้าเป็นหมวกทึบๆเนี่ยจะมาบดบังสายตานะครับนะจะทำให้ตรง
อ๋อ
ทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยอาจจะอาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับนะถ้าถ้าไม่ชอบหมวกนะครับนะก็ก็ต้องมี
การมอง
มีร่มนะครับนะมีร่มสวยๆให้ ให้น้องแคดดี้
อืมถือให้
ที่น่ารักของสนามนะครับช่วยถือให้นะครับนะ
อืม
ลองดูครับ นี่ครับ โอเคสวยงามมากเลยนะ แบบนี้นะ ถ้าถ้านักกอล์ฟที่ที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับนะ ให้น้องแคดดี้ช่วยถือให้มันจะเป็นซีนที่น่ารักมากนะครับนะ
อืมรับสมัครแคดดี้ไหมคะ
<laughs> นี่ครับนะเป็นผ้าผ้าขนหนูครับ ผ้าขนหนูนี่เป็นเป็น limited นะเป็นเอกลักษณ์ของสนามเลยนะครับนะเวลาเวลาร้อนๆเหงื่อๆนะครับนะใช้ผ้าขนหนูนะผ้าขนหนูตรงนี้คุณสมบัติพิเศษคือไม่ไม่เป็นขุยนะครับนะเวลาใช้ซับเหงื่อซับอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่จะไม่มีขุยติดตัวนะครับ
อ๋อ มีส่วนอื่นที่เป็นของ
ครับ
House Brand ไหม่คะ
เอ อมีเยอะมากเลยครับนะด้านหน้าจะมีลูกกอล์ฟนะครับนะเราเป็น partner กับ กับหลายๆแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับนะ
อ๋อ
ทำเป็น House Brand ให้กับ Summit ครับ
ฝากรบกวนคุณชอมพาไปดูบูธของ Absolute นิดนึงค่ะ
ครับได้เลยครับเชิญเลยครับ ตรงนี้ครับเป็นมุมสินค้าขายดีของสนามนะครับนะนี่ชื่อแบรนด์ Absolute Golf นะครับนะ
แบรนด์ของเอเอง
มีของเยอะมากเลยครับนะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
เอ่อ ขายอุปกรณ์พวกทีนะคะ cover ตุ๊กตานะคะ ซึ่งสินค้าพวกเนี้ย เอ่อ ราคาค่อนข้างที่จะพิเศษ คนไทยจับต้องได้ ต่างชาติก็ร้องว้าว
อืม
มีหลายๆตัวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ค่ะ เอ๋ทำเองขายเองค่ะ
อืมเก่งจังเลยครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีพวก cover ต่างๆนะคะ ที่กันฝนกระเป๋านะคะ
วันนี้นี้นี้ควรจะมีติดติดรถไว้นะครับนะ
ใช่ค่ะ หน้าฝนค่ะ
เพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วต้องมีนะครับนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นคอลเลคชันใหม่ของปีนี้เลยค่ะ
โอ้ครับสีสวยมากเลยครับ
ใช่ มีทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน
ครับเห็นบอกว่าวางที่นี่เป็นที่แรกเลยใช่ไหมครับนะ
ใช่ค่ะเป็นที่แรกเลย แล้วก็เป็นกระเป๋าด้านนี้
ครับ
คุณสัมผัสอันนี้คือกันน้ำ
โอ้
พอน้ำลงไปปุ๊บน้ำลื่นไหลเลย
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
มีทั้งหมดสี่ลายด้วยกัน
ครับโอ้สีสวยมากลายสวยครับ
ใช่ อันนี้แบบเหมาะ
ครับ
เป็นลายน้องแมว
อันนี้ใบเท่าไหร่ครับ
พันสามร้อยเก้าสิบ ค่ะ
พันสามร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาเป็นโซนนี้เป็น cover ซึ่งออกมาเหมือนกัน only Absolute Golf เท่านั้น อันนี้คือเป็นคอลเลกชันหนุมาน
อืม ครับหนุมานโอ้สีสวยมากเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะมีออกมาทั้งหมด สาม สีด้วยกัน
มีสามสีนะฮะ
ใช่ค่ะ มาเป็นเซตคู่กับกระเป๋า ซึ่งนี้เป็นกระเป๋าเสื้อผ้าค่ะ สะพายได้ด้วยนะคะ เครื่องได้
นี่เหมาะกับอ่าช่องบนเครื่องบินพอดีเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ท้ายรถอยู่บนเครื่องบินได้สบายเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็คือเป็นถุงคลุมขึ้นเครื่อง หรือเป็นถุงคลุมสำหรับการเดินทางสำหรับใส่ถุงกอล์ฟกันน้ำอีกเช่นกันค่ะ
อ๋อ
ซึ่งราคาไม่แพงด้วยค่ะ
ครับ
หกร้อยเก้าสิบบาท
หกร้อยเก้าสิบบาทเองครับโอเคอันนี้ดูทนมากเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับการตัดเย็บก็
ผลิตเองเย็บเองค่ะ
โอ้ฮะ
ตัวนี้เลยนะคะแล้วก็มา
อ่าฝีเข็มดีมากเลยครับนะ
มาในโซนเสื้อของ Absolute Golf นะคะ เราก็จะมีหลากหลายดีไซน์ เป็นผ้าไมโครเนื้อนิ่มชั้นดีนะคะ ใส่แล้วระบายอากาศมากเลย
อืม
เราจะมีซีรีส์ที่อนุรักษ์ไทยนะคะ นิดนึง จะเป็นซีรีส์ตัวนี้นะคะ เป็นลายเดียวกับที่เอ๋ใส่ใช่เลยค่ะ
เอ๊ะตัวที่ใส่เลย นะครับ
ใส่สบายมากค่ะ มีทั้งหมดสี่สีนะคะสำหรับลายลายช้างไทยนะคะ
อืม
ลายไทยตัวนี้ใช่ค่ะมีสีสี
มีลายช้างไทยหนึ่งสองสามสี่
มีทุกไซส์ค่ะสามารถสั่งได้
โอเค
แล้วก็เราอำนวยความสะดวกให้ที่สนามซัมมิตกรีนวัลเล่เลยค่ะ
โอเค ครับ
แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าข้างในสนามนะคะ เราจะให้คุณชองฝากช่องทางการติดต่อของสนามไว้สักนิดค่ะ
ครับสนาม Summit Green Valley นะครับอยู่ห่างจากสนามบินประมาณ สิบห้า นาทีแค่นั้นเองนะฮะถ้ามาไม่ถูกหรือว่าต้องการจองนะครับนะติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับนะศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หรือว่าทางอีเมล marketing at summit green valley dot com ครับ
มีเว็บไซต์ไหมคะ
มีเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัมมิตกรีนวัลเลย์ ดอท คอม ครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในสนามกันเลย
ครับเชิญเลยครับ
แล้วเราอยู่ในจุดที่จะเข้าไปในสนามกันแล้ว เรามีพี่เอนะคะ เป็นไกด์นำพาเข้าไปในสนาม เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่เอครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอนะครับจะพาเข้าไปชมสนามหลุมที่สวยที่สุดคือหลุม สิบสาม เลข Lucky Number นะครับ Handicap หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หลุม Signature Hole หลุมที่ เก้า นะครับ เป็นเลขมงคลนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่เอ ที่รถได้เลยนะครับ
ไปเลยค่ะ สนามเนี้ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
อาอายุในการเปิดประมาณ สามสิบ ปีนะครับ
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็สมิธมา take ตอน สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ได้ประมาณ สิบห้า เข้า สิบหก ปีครับ
มีพื้นที่เท่าไหร่คะ
อ่า สี่ร้อยหกสิบสอง ไร่ครับ
กี่หลุมคะ
สิบแปด หลุม พา เจ็ดสิบสอง ระยะ
อืม
เจ็ดพันสองร้อยสอง หลานะครับ หมุดโปรนะครับ
ใครเป็นผู้ออกแบบสนามคะ
อ่า เดนิส กิฟฟินนะครับ
อืมวันนี้ถ้าทางนักกอล์ฟจะมาเยอะกันเลย อันนี้จะเป็นเอ่อชนชาติประเทศอะไรเยอะคะส่วนมากสนามนี้
ครับ ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกาหลีนะครับ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นญี่ปุ่นกับยุโรปนะครับ คนไทยครับ อีกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในช่วงเดือน เดือนนี้มัน อ่า ที่พีคจริงๆก็จะประมาณมกรานะครับ มกราต้นปีเลย แล้วก็จนมาถึง อ่า เมื่อวานนี้ที่พีค แล้วก็วันนี้ก็เริ่มโลลงมานิดหน่อยครับ
อ๋อ
ถึงแล้วหลุมที่สวยที่สุดนะครับ
อันนี้หลุมที่เท่าไหร่คะ
หลุมที่ สิบสาม พาสี่นะครับ
เอกลักษณ์ยังไง
แฮนดิแคป แฮนดิแคปหนึ่งเป็นหลุมที่ยากที่สุด แล้วก็สวยงามที่สุดนะครับ มีอุปสรรค อ่า เว้าน้ำอยู่ สี่ เว้านะครับ อ่า จุดเล็งเราควรจะเล็งไปที่ ป้ายสีเหลืองนะครับ แล้วก็ เป็น dogleg จากขวาไปซ้ายนะครับ หลุมนี้เราจะมองไม่เห็นธงนะครับ มองไม่เห็นธงซึ่งจะยาก แล้วก็ อ่า ก่อนถึงกรีนนะครับ จะมีต้นงิ้วอยู่สองต้นนะครับ ต้นงิ้วนี่คือแสดงถึงอุปสรรคของความยากของหลุมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำพา ได้ถือว่าเก่งนะ เบอร์ดี้นี้มีน้อยมากนะครับ หลุมนี้ยาวจริงๆ ยากจริงๆนะครับ
จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยคือ starter ของ
ครับ เป็นจุด อ่า tee off ของ Amateur นะครับ ระยะ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด หลานะครับ จุดนี้นะครับ ซึ่งยากนะครับ เป็นพาร์สี่ยาวครับ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูลายของหลุมนี้กันแล้วกันค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ครับ พี่เอ๋ครับ หลังจากที่เราได้จากจุดแรกมานะครับ Yellow Board นะครับ ระยะตรงนี้จะอยู่ที่ สองร้อยแปด หลานะครับ อ่า ช็อตนี้จะ approach ขึ้นกรีน อุปสรรคด้านขวาจะมีบังเกอร์ทราย สาม บ่อนะครับ แล้วก็อุปสรรคด้านซ้ายจะมีเว้าน้ำอยู่ สอง เว้านะครับ แล้วก็ต้นงิ้ว สอง ต้นนะครับ ที่เราเห็นชูตะงานนะครับ แล้วก็ อ่า หลังกรีนนะครับ เป็นธงหลังนะครับ หลุมนี้ก็จะมีอุปสรรคบังเกอร์ทรายหลังกรีนอีก สอง บ่อ ถ้าเราตีทะลุก็จะไปตกทรายที่หลังกรีนครับ ครับหลังจากที่เรา approach shot ที่สองขึ้นมาแล้วนะครับถ้ามา on อยู่บนกรีนนะครับ on ล่างก็จะพัตต์ยากหน่อยนะครับเพราะว่าอุปสรรคของกรีนหลุมนี้ก็จะเจ้าเล่ห์หน่อยนะครับมี slope เยอะแต่ถ้า on กลางนี้ก็จะพอดีนะครับพัตต์ง่ายแต่ถ้า ตีช็อตเลยไปก็จะเป็นอุปสรรคทรายแล้วก็ on บนก็จะพัตต์ยากอยู่เพราะว่าต้องกรีน slope ลงนะครับ
อืม
speed กรีนตอนนี้นะครับอยู่ที่ เก้าจุดห้า ฟุตนะครับ
อ๋อ อันนี้จุดนี้เอกลักษณ์ยังไงคะ
เป็นเป็นหลุมที่ยากที่สุดใครที่ทำพาร์ได้หลุมนี้ถือว่าสุดยอดแล้วก็ใครที่ทำเบอร์ดี้ได้ถือว่าสุดยอดสุดยอดนะครับ
โอ้
ครับด้านหลังนี่ก็จะเป็น background ของม่อนแจ่มนะครับแล้วก็ดอยสุเทพอยู่ตรงนี้นะครับหลุมนี้สวยแล้วก็ยากที่สุดของสนามนะครับ ครับพี่เอกครับหลุมนี้เป็นหลุม Signature Hole นะครับหลุมเก้าพาร์สี่ระยะสามร้อยแปดสิบสี่หลานะครับเป็นหลุมที่มีเกาะกลางน้ำสามเกาะนะครับ Tee off Fairway Green อ่าแฟร์เวย์เนี่ยอุปสรรคยากยังไงนะครับมีบังเกอร์ซ้ายบังเกอร์ขวาแล้วก็มีน้ำอีกนะครับซึ่งทำให้การวางตัวของนักกอล์ฟช็อตแรกเนี่ยก็จะต้องตีได้ตรงได้ระยะถึงจะถึงจะอยู่ในแฟร์เวย์นะครับ
อืม ตีไปตรงนี้ข้ามน้ำนี่
ครับวางไปที่บังเกอร์หน้ากรีนนู่นเลยครับที่เราเห็นขาวๆนั่นนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองกันดีกว่า
ครับ
ตอนนี้เราอยู่จุดที่สองนะคะ ทีนี้จะถามพี่เอนะคะว่าตรงเนี้ยระยะเท่าไหร่ ตรงนี้ไปถึงธงนะคะ
ครับระยะตรงนี้ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหลาถึงธงนะครับเห็น background ด้านหลังไหมครับจะเป็นต้นตาลนะครับต้นตาลซึ่งมีอายุเท่ากับสนามมาเลยนะครับประมาณยี่สิบแปดปีนะครับ แล้วก็อุปสรรคของข้างกรีนนี้จะมีหนึ่งบังเกอร์ทรายด้านด้านขวาที่เราเห็นนะครับแล้วก็สองบังเกอร์ทรายด้านซ้ายแต่ว่าบังเกอร์ทรายด้านซ้ายเนี่ยเราจะไม่เห็นเพราะว่าอ่ามันมันมันจะเป็นเนินอยู่นะครับแต่ถ้าหลุดเนินนี้ไปก็จะเป็นบังเกอร์นะครับ
เราจะตีไปเนี่ยก็ไม่ได้ง่าย เพราะมีน้ำอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลุมนี้หลุมนี้ nature ของเขาก็คือมีเกาะกลางน้ำซึ่งกรีนเนี่ยเป็นน้ำล้อมรอบนะครับซึ่งใครที่กลัวน้ำเนี่ยอาจจะช็อกในเรื่องของตี approach shot สองนะอาจจะตกไปที่น้ำได้นะครับ
อืมตกทรายดีกว่าตกน้ำ
ใช่ครับตกทรายนี้ไม่เสียแต้มนะครับตกน้ำเสียแต้มครับ ครับพี่เอกครับนี่คือบังเกอร์ที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันซ่อนอยู่ข้างกรีนเนี่ยแหละครับคือบังเกอร์นี้นะครับ
อ๋อ เมื่อกี้มองจากนั้นแล้วไม่เห็นเลย
ใช่ครับบังเกอร์บ่อนี้ทำให้นักกอล์ฟมาตกมากที่สุดนะครับสำหรับกรีนหลุมนี้ครับ
อ๋อ ก็เป็นอุปสรรค
ใช่อุปสรรคอีกชนิดหนึ่งครับ
อีกชนิดหนึ่ง ตรงนี้ green speed เท่าไหร่คะ
อ่า เก้าจุดห้า ฟุตนะครับแล้วก็กรีนกรีนหลุมนี้ใหญ่มากครับแล้วก็เป็นอะไรที่อ่ากรีนยกสำหรับที่ตีขึ้นมา
อืม
approach shot สองขึ้นมาก็จะอ่ากรีนก็จะรองรับได้ทำให้ลูกไม่ค่อยหลุดทะลุไปด้านหลังได้ครับ
อ๋อ ตรงนี้ค่ะมันมีความยากง่ายในการเล่นตรงนี้ไงคะ
อ่าหลุมนี้เป็นกรีนค่อนข้างที่จะ slope ลาดเอียงสูงนะครับถ้าเกิดว่า on ด้านบนกรีนก็จะพัตต์ลงยากครับลูกมันจะไหลลงไปปื๊ดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่
อืม
on ล่างถ้า on ไกลก็จะพัตต์ยากอีกครับเพราะว่า
แรงไม่ถึง
แรงไม่ถึงครับต้องน้ำหนักต้องพอดีจริงๆนะครับครับ
ฝากพี่เออ่าฝากช่องทางการติดต่อหรือโปรโมชั่นนิดนึงค่ะ
ครับอ่าสนามกอล์ฟ Summit Green Valley เชียงใหม่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาใช้บริการนะครับช่วงนี้สนามเรามีโปรโมชั่นหน้า low season ออกแล้วนะครับสำหรับคนไทยไทย resident นะครับราคา green fee ช่วงเช้านะครับแพ็กเกจรวมรถ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทหลังเที่ยง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหลังบ่ายสาม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเรียนเชิญท่านนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอาหารกันต่อ ช่วงหน้าเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ช่วงที่ผมรอคอยฮะแม่ช่วงรีวิวอาหารครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหาร Summit Green Valley เชียงใหม่ Country Club ครับผม เรามีเมนู signature ถึง หก เมนูวันนี้อืมที่นี่เขา
ใช่ สบายท้องเลย
สบายท้องครับ ผมรอมานานมาก เนี่ยกว่าพี่จะไปดูสนามดูอะไรเนี่ยผมหิวแล้วก็นั่งรออยู่ตรงนี้นานแล้วอ่ะ
อ่ะมาเลย
เรามาเริ่มที่เมนูแรกครับ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
อ่า
ที่นี่พิเศษที่ว่าหมูหมูกรอบเนี่ยเขาทำเองนำไปทอดและรีดมันด้วยการอบ ฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีมันตกค้างมาชิมกันดีกว่าครับ กับหมูกรอบคั่วพริกเกลือ ไม่มันจริงๆ และกรอบ
เอาเอาเลยใช่ไหม มันมันเลย
รสชาติผมว่าดีนะแบบเนี้ย ไม่เผ็ด
อืม
เค็มนิดๆกำลังดี เนี่ย ไม่ต้องแบบว่าต้องกินกับข้าวนี้ไม่ต้อง อันเนี้ยกำลังดีของจริง ไปเมนูที่สองกันดีกว่า ข้าวอบสับปะรดทาดา
อ่า พี่เอกเขาชิมนะอันเนี้ย
นี่ เดี๋ยวสิเราบอกเราบอกให้พี่เอ๋กินคนเดียวเลย ผมไม่แย่งพี่เลย <laughs> อ่ะที่เด็ดของนี้คือปกติอะที่อื่นอาจจะไม่ใส่เครื่องเยอะแต่ที่เนี่ยเราเพิ่มแฮมเพิ่มไส้กรอก แล้วโรยด้วยหมูหยอง
อืม
อ่า ดูความพิเศษแน่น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 
ไม่เผ็ดแน่นอนอันนี้
อืม
โอ้ยเครื่องแน่นมากเลย
อืมชิ้นใหญ่เลยฮะ
ใช่มีแบบโอ้โห สับปะรดไก่แฮม ลูกเกดด้วย
ง่ำ
อืม อร่อยแอบหวานสับปะรดนิดนึง
แอบหวานสับปะรดนิดนึง
แต่อร่อยอร่อยเลยอร่อยอร่อย
เฮ้ยผมว่า character ชัดเจนนะถ้าหวานสับปะรดมาด้วยเนี่ย
อืม
เฉียบนะครับเฉียบนะครับอ่าไปเมนูที่สามกันครับผมกับเมนูข้าวซอยไก่สมุนไพรเอ้ามาภาคเหนือก็ต้องข้าวซอยเออ
อื ม
อ่ะเครื่องแกงที่นี่ก็ทำกันเองครับสไตล์เมืองเหนือครับอ่าเป็นพริกแกงที่มีความพอดีครับไม่รสจัดจ้านเกินไป เหมาะนะชาวต่างชาติมาตีเยอะ
เอาใช่ ลองดูซิว่า
ก็ต้อง
ลำแต๊ะแต๊ะ
ลำแต๊ะๆม้วนเส้นขึ้นมา
อ่า
นี่เส้นสวยน่ากินนะครับ มา
เป็นไงบ้าง ลำแต๊ะแต๊ะบ่เจ้า
อืมลำแต๊ะหอมสมุนไพร
อื
หอมสมุนไพรมากนวลมากกะทิแบบ
ม
สดชื่นสมุนไพรหอม
อ๋อ
เยี่ยมครับเยี่ยม อ่ะเราไปเมนูต่อไปเลยครับเมนูที่สี่ครับนั่นก็คือ
สี่ ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสดนี่ที่เด็ดคือซอส ที่นี่ทำเอง เคี่ยวนานถึงสามชั่วโมงคุณโหต้องเข้มข้นมากแน่ๆอ้าวพี่เอ๋
แอบตักแล้วแอบตักแล้ว
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่มากอืม
อุ้ย งาม
อืม
อร่อยไหมครับ
ซอสอร่อยมาก
ซอสอร่อยมาก
ซอสอร่อยมากเลยหวานหวานเปรี้ยวๆ
อืม
อืม ปลูกกับกุ้งตัวใหญ่มาก แต่ว่า ยังไม่กินได้ไหมกุ้งอ่ะเอาเก็บไว้ก่อน
<laughs> ขอเก็บไว้ก่อนอ่ะ
เอาเมนูอื่นก่อน
อ่ะเมนูต่อไปเลยกันครับ signature ต่อไปนั่นก็คือเนื้อวากิวผัดพริกไทยดำอืมความพิเศษของจานนี้ก็คือเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อนำเข้าครับจากนอก เนื้อนุ่มไม่เหนียว
อืม
มามาดูกันสิ
ใส่เนื้อใส่เนื้อ
อืมถ่ายเนื้อตอนนี้เนื้อก็ถูกกฎหมายแล้วเฮ้ไม่ใช่ครับคนละเนื้อกัน <laughs> เอามาดูมาดู หอมพริกไทย
นะ
ดูครับ
ก็เขาชื่อว่าเนื้อวากิวผัดพริกไทยดำ
เนื้อนุ่มไม่เหนียวของจริง หืม พริกไทยดำขึ้นมาแล้ว ไอเนี่ย อันนี้ก็ออกชัดดีนะพริกพริกเขาเรียกอะไรนะ
พริกหยวก
พริกหยวกเหรอเนี่ยกลิ่นมาครบหมดเลยอะ เยี่ยมเลยอะตั้งแต่ผมลองชิมมาเนี่ยที่เป็นเมนูกับเนี่ยสองจานเนี่ย
อือหือ
เป็นเมนูที่แบบเราสามารถพูดได้ว่า ต้องมีข้าวถึงจะพอดีอะไรเงี้ยที่คนชอบกุนพูดกันแบบว่าเป็นคำเกรงใจว่ามันคือเค็มเกินไปต้องมีข้าวแต่อันนี้คือไม่มีเลยรสชาติพอดีจริงๆคือกินเล่นได้
อ๋อ อ๋อกินเล่นๆก็ได
ใช่เนี่ยผมชอบอันนี้มากจริงๆ
้ อื ม
พอดีจริงๆอ่ะ
เมนูสุดท้าย
ไปเมนูสุดท้าย signature ตัวที่หกครับต้มยำกุ้งนี่ทีเด็ดของประเทศไทย
ใช่
ชาวต่างชาติชอบ
เดี๋ยวจะตัก ให้เจมลองด้วย
อืม ขอบคุณมากครับเจ้านายตักให้
กุ้งตัวใหญ่มากแน่ นี่
กุ้งตัวโตๆครับ
ตัวใหญ่มากเลย
อืม
นี่อ่า อ่า
ขอบคุณครับ
ต้องไหว้กันด้วยเนาะ
<laughs> เรามาลองชิมน้ำซุปกันฮะ
อ่า
ว่าความกลมกล่อมที่ present ไว้ จริงๆนวลมาก เปรี้ยว
ต้มยำ
ใช่เปรี้ยวพอดี ต่างชาติกินสบาย แต่แบบไม่ไม่เชิงแบบว่าเผ็ดแบบปี๊ดป๊าดแบบ
ชอบตรงกุ้งอ่ะ
ร้อนนิด
ตัวใหญ่มาก
ๆโอ้โหพี่แกะสวยจังเลยอ่ะ
นี่ ใช่ไหม
skill พี่แกะเนียนมาก
มา อืมสด
อืมหวาน ดีอ่ะ ใจถูกใจอันนี้ถูกใจเลยอืมยอมรับเลยมี signature
อืม
เมนูเด็ด
นี่ดีว่า
และเราก็ชิมกันมาครบทั้งหกเมนูแล้วนะครับ พี่เอ๋ชอบเมนูไหนที่สุด
จานนี้เลย
โอ้โหคุณแฟนพันธุ์แท้ผัดไทย
ใช่ชอบมากเป็นคนที่ชอบผัดไทยมาก
อืมสำหรับผมแล้วก็ พูดตรงๆเลยนะ ต้มยำกุ้งเฉียบจริงกุ้งหวานเด็ดมาก
คือรอบนี้ในหกจานนี้คือเจมส์ชอบ
ต้มยำกุ้งใช่ครับเนียนสุดละ
ทั้งหกเมนูนี้นะคะก็สมกับเป็นเมนู signature ของห้องอาหารนะคะ Summit Green Valley เชียงใหม่ Country Club นะคะนักกอล์ฟท่านใดมาออกรอบที่นี่แวะมาทานอาหารได้อร่อยทุกเมนูค่ะการันตี confirm อี พี หก วันนี้ก็เสร็จสิ้นกันไปแล
ย้อดเยี่ยมครับผม
ว ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแฟนเพจของเราแล้วก็ YouTube ของเรานะคะ
กด subscribe กันด้วยนะครับและใครที่ชมรายการของเรานะครับผ่านทาง Facebook และทาง YouTube นะครับเรามีของรางวัลมาแจกนะครับซึ่งคำถามเนี่ยจากสองช่องทางอ่ะไม่เหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับว่าเราจะมาถามคำถามอะไรแล้วก็ตอบคำถามกันเข้ามาครับเรามีของรางวัลมาแจกถึงสองรางวัลครับผม
และรอบหน้านะคะ อี พี ที่เจ็ดจะไปสนามไหนไปรอติดตามกันเลยจ้ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ